พ่อทวี
ผมก็อยากรู้คำตอบของคุณนี่เหมือนกัน ว่าคุณนี่จะเลือกใคร จะได้ไม่ต้องค้างคาใจกันอีกต่อไป
อนิชา ฉันมาที่นี่ เพราะต้องการจะมาขอโทษเธอ ฉันรู้ฉันทำร้ายเธอไว้มาก แต่ยิ่งเธอเจ็บปวดเท่าไหร่ ฉันยิ่งเจ็บกว่า
คุณไม่ต้องมาทำเป็นพูดดี
อนิชา อย่าใจร้ายกับฉันได้ไหม ให้อภัยฉันแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่
แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไง ว่าคราวนี้ คุณพูดจริง
ฉันยืนยันนะ ว่าที่ผ่านมา ฉันไม่เคยโกหกหลอกลวงเธอเลย คุณแม่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้ท่านสำนึกแล้วนะ ท่านอยากขอโทษเธอ ท่านต้องการให้เธออภัยท่านสักครั้งหนึ่ง จะได้ไหม
ให้อภัยเหรอ
ใช่ ให้อภัยคุณแม่ ให้อภัยฉัน ให้ฉันได้รักเธอ รักต้นกล้า อย่างฉันเคยพูดเอาไว้ ให้เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง ตกลงไหม ว่าไงล่ะอนิชา เธอให้อภัยฉันได้ไหม ได้ไหมอนิชา
ตกไปเลยสิครับแม่นี้ ตกไปเลย
ตอบสิครับคุณนี้
พ่อทวี
ผมก็อยากรู้คำตอบของคุณนี่เหมือนกัน ว่าคุณนี่จะเลือกใคร จะได้ไม่ต้องค้างคาใจกันอีกต่อไป
ก็คนอย่างฉันรักใครไม่เป็น ไม่ต้องมาเห็นหรอกน้ำตา ให้มันตายไปช้าๆกับหัวใจเดียวได้ ไม่ต้องมารู้ฉันเป็นอย่างไร แค่ปล่อยให้ใจฉันมันละลายทรมาน